โอเค สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ และนี่คือเกม Need for Speed Unbound นะครับผม
Looks like we got ourselves a racer here.
เออ โอเค วันนี้จะมาบอกวิธีการทำล้อแบบนี้นะครับผม ก็คือล้อไฟ Neon นั่นเอง อ่า ตามชื่อคลิปเลย เดี๋ยวต้องไปที่มืดๆนะ มันจะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้มันสว่างเกินไป โอเค นี่มืดแหละ นี่นะ มันยังไม่ค่อยสว่างนะ โอเค เดี๋ยวลองไปหาพื้นที่มืดๆก่อน อ่ะ ได้แล้วนะฮะ สำหรับพื้นที่มืดๆ นี่เลย เบรกเอียด <laughs> อ่า อันนี้ก็คือล้อไฟ Neon นะครับผม รู้สึกว่าจะเป็นของใหม่ใน Need for Speed Unbound นะฮะ ภาค Heat ไม่มีนะครับ สวยดี เดี๋ยวตอนกลางคืนจะสวยกว่านี้แน่นอนนะครับผม ไป เดี๋ยวไปทำไฟ Neon ในล้อกัน ไป ต้องเข้าบ้านก่อนอันดับแรก ชึบชึบชึบเบรก โอเค กาลาด แล้วก็เปลี่ยนเป็นกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับผม อ๋อ ไฟอย่างสวย เดี๋ยวเลือกรถมาสักคันหนึ่งละกัน ขอเป็นนิสสันละกันนะฮะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ Z Prototype หรือว่า แซด สี่ร้อย นั่นเอง เอ้ย โอเค ก็ส่วนวิธีทำนะครับผมก็เข้ามาที่หน้าแต่งรถแล้วก็ไปที่ล้อนะครับ ล้อเนี่ยมันจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ล้อเทอร์โบแฟนอันนี้นะครับผม อ่า ตามนี้ ตามในรูปเลย แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้นะครับผม จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง อันด้วยกันนะครับ ที่จะทำได้ นอกนั้นก็จะทำไม่ได้นะครับ อ่า ตามนี้ ส่วนวิธีทำให้มันเป็นเรืองแสงแบบนี้ ก็เข้าที่หน้าสีนะฮะ เดี๋ยวลองปรับเป็นธรรมดาดู เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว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 อันนี้ เอ้ย ไม่ได้ อันนี้มันสว่างไป อ่า ได้ละ อ่า อันนี้ก็คือแบบธรรมดานะครับผม ยังไม่มีแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มีแสงไฟ Neon โผล่ออกมานะ เออ จริงๆแบบนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ แต่ว่ามันยังสวยไม่พอ เราก็เลยต้องการให้มันมีไฟตรงล้อนะครับ สำหรับผมนะ มันเป็นอะไรที่แบบดูสวยดี อ่า พอเราเลือกสีพวกนี้ได้แล้ว อันนี้ผมขอเป็นสีเขียวอ่อนแล้วกัน อ่า พอเราได้สีที่ต้องการนะครับผม อันนี้จะเป็นสีเขียวนะ ก็มาที่หน้าโปรเลยนะครับผม อันนี้มันไม่อ่อนเกินไปก็ปรับอีกหน่อย อ่า อันนี้เข้มละ มันจะได้สว่างๆนะครับ สีที่ทำให้ Neon เนี่ยมันทำให้สว่างก็จะพวกสีโทนสว่างนะครับ ก็คือถ้าจะให้มันส่องแสงอ่ะ ก็คือสีโทนสว่างอย่างเช่น สีฟ้า สีเขียวอ่อน สีเหลือง อะไรอย่างนี้ จริงๆอ่ะมันได้ทุกสีเลยนะ แต่ว่าเน้นสว่างๆเนี่ยก็สีโทนสว่างนะครับ ประมาณนี้ เมื่อเราเลือกสีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็นเมดนะฮะ นี่ ไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะ ให้ปรับตามนี้เลยนะครับ ปรับเป็นเมดพอนะ อันล่างสุด แล้วก็กดยอมรับไป ต่อไปก็จะเป็นสีที่สองนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะ ทำเหมือนกับอันแรกเลย ปรับเป็นเมด อันนี้ก็ปรับเป็นเหมือนกับอันแรกนั่นแหละ อ่า เหมือนกันเลย แล้วก็กดยอมรับไป โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็ได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับ สำหรับล้อ Neon ก็ไม่ยากนะครับ สำหรับวิธีทำไอ้ล้อไฟ Neon นะฮะ ไป เดี๋ยวลองไปเล่นตอนกลางคืนกัน เดี๋ยวขอลองเล่นสักสนามหนึ่งแล้วกัน จะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ ขอเป็นสนามนี้ละกัน นี่ สองหมื่นสี่ ได้อย่างเยอะ นี่ มาแล้วครับผม โอ้ อย่างสวย ล้อไฟ Neon ถ้ายิ่งที่มืดอ่ะ จะยิ่งสวยนะ โอเค ไป จริงๆเกมเนี้ยมันมืดอยู่แล้ว เออ เราก็ไม่ต้องห่วงอะไรมาก เราก็แค่ขี่ไปที่มืดๆ เราก็ดูไฟได้
Hey, Speedy.
อ่ะ เผื่อไม่เห็น นี่ อย่างสวยครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าเป็นของใหม่ที่แบบดีงามมาก ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะ แต่ว่าขอให้มันไม่ใช่บั๊กละกัน ขอให้มันเป็นฟีเจอร์ของเกมนี้ละกันเนาะ เออ สวยๆ นะฮะ จริงๆควรมีหลายล้อนะ ไม่ควรมีแค่สองล้อ อยากให้ล้อเทอร์โบแฟนอย่างอื่นน่ะ ที่เป็นลายอื่นน่ะ ทำแบบนี้ได้ด้วย แต่ผมลองทำแล้วมันทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว มุมกล้องกูจะไปไหนเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค สวยๆฮะ ไป เราลองไปเล่นกันดีกว่า
How you living?
เวลา drift ก็สวยนะ เวลา drift
Just heading out.
เดี๋ยวลองดู
Where you been? Haven't seen you in the garage lately.
นี่
I'm making moves, Speedy.
เวลา drift
Finding those doors to open for you.
<laughs>
โคตรเท่
Oh, yeah?
ทั้งเท่และสวยในเวลาเดียวกัน
Um, what kind of doors?
ไม่มีอีกแล้วเกม อื่นเกมนี้
The kind of doors that win you races.
ทำได้ โคตรเจ๋ง โอ้ เวลา drift ก็เห็นล้อด้วยนะ ไอ้เจ๋ง นี่ต้อง ต้องมุมกล้องแบบนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้าย โอ้ สุดยอดเลยเวลา ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ โอเคครับผม เดี๋ยวไปที่ meeting กันเลยดีกว่า ไป ปัดข้ามไปเลย โอเค ตอนนี้ก็ถึงหน้า meeting แล้วนะฮะ meet up meet up meet up <laughs> บอก meeting เฉย อะไรครับเนี่ย โอเค เข้ามาเล่นกันเลยดีกว่า ทำสักอีเวนต์หนึ่งละกัน ไป สองหมื่นสี่ คลาส A นะฮะ นี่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 อันนี้ โอ้ มันได้ สองร้อยหกสิบแปด เลยเหรอ เอา สองร้อยหกสิบห้า ก่อนละกัน เบ็ดไป ไม่รู้ว่าแรงเปล่า เล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ย แซด สี่ร้อย เนี่ย เพิ่งซื้อ ไปเลย let's go here we go
Looks like we're finally racing.
โคตรเท่ล้อ เทอร์โบแฟน มี Neon ด้วย ไฟ Neon ไฟใต้ท้องรถผมก็มีเด้อ ไม่ใช่ไม่มี โอ้ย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 เอ้ย ต้องแซงไอ้นี่ ขอเบ็ดมันไว้ เดี๋ยวเสียพันหนึ่งอืม เดี๋ยวซ้ายฮะ สวยๆไป สวยๆ ขอสวยๆ นี่ อุ้ย มีตำรวจด้วย สวยๆ สวยๆ ไอ้หนู สวยๆ อ๋อ เจ๋ง วู้ฮู้ หลบไป เจ้าบอท ไปแล้วจ้า หนีตำรวจ แซงที่หนึ่งไม่ได้ครับ แซงที่หนึ่งไม่ได้เลย ต้องแซงแล้วจังหวัดนี้ หลบไป ชน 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 เฮ้ย อื้อหือ เกือบแล้ว ดริฟอย่างสวยงามครับผม เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจซ้ายมือ ไอ้บอทจะตามมาทันแล้ว ต้องหนีก่อน เดี๋ยวขวาครับ เฮ้ย เกมมันสนุกมากเลย พอได้ล้อเทอร์โบแฟนแบบมี Neon นี่ สวย สวย ชอบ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  เหมือนคลิปมันจะสั้นนะ ขออีกรอบนึงละกันนะ ก่อนจะเข้ากาลาดนะครับ รถมันเร็ว รถมันเร็ว เฮ้ย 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 กดในตัด กดที่ชาร์จอะ รถหมุนเลย เกือบหมุนแล้วเมื่อกี้ ดีนะคุมอยู่ ภาคนี้บอกเลยนะ drift ง่ายมากเลย drift ง่ายกว่าภาคนี้อีก ถ้าตั้งเป็น drift ไว้อะ ไปเลย ไอ้หนุ่มแซ่สี่ร้อย ไปเลยจ้า ที่หนึ่งอะครับ เป็นไงล่ะ เอ้สู้กับพี่หรือเปล่าน้อง นี่ที่หนึ่งที่หนึ่ง อย่างเก่าอ่ะ ได้หมื่นเก้าอ่ะ ท่านผู้ชม มีฮีทสอง ขออีกสักรอบนึงอ๋อต้องหนีตำรวจก่อน โอเค ได้อยู่ ไปเลย ไอ้หนู อุ้ย อุ้ย จะเหิน นึกว่าจะเหินหลบตำรวจ อ๋อ เสียงหลง นึกว่าจะเหินหลบตำรวจสักหน่อย โอ้ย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 ฮีทสองนะนี่ทำไมมันดูเยอะจัง
A W D is first on the scene control.
โอ้โห มาข้างหน้าเลย เฮ้ยหวัดดี ไปละ หนีก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าผมจะเล่นอีกรอบหนึ่ง เอาอันไหนดี Big Money หมื่นหก โอเค ได้อยู่ ไป Let's go เดี๋ยวไปเจอกันใน Meet Up ครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน Meet Up ละกัน เดี๋ยวตัดตรงนี้ไปละกัน เพราะว่าน่าจะนาน มันไม่ได้ มันไม่ใช่นานแบบว่า ห้าถึงสิบ นาทีนะ มันนานเป็นอาจจะเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย เพราะว่าพื้นที่ผมฮาร์ดดิสก์มันไม่พอละ ฮาร์ดดิสก์มันเต็มนะฮะ โอเค ไป ตัดเลย เข้า Meet Up ไปเลย โอเค มา อีเวนท์ที่สองครับผม คันเดิม Big Money จัดไป อยู่ไหน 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 โอเค คันนี้ โอ้ พันสี่เลยพันสี่โอ้เอาเดี๋ยวรออะไรอะ เราชนะมาแล้วไง เราต้องแบบลงทุนหน่อย อย่าไปกลัว แพ้ก็ช่างมัน <laughs> แพ้ก็ช่างมัน ไม่ ไม่เป็นไร เออผ่านแล้วหนึ่ง <laughs>
Let's get this race started!
ต้องแรงกว่านี้ ต้องแรงกว่านี้ ฮึบฮึบโอเค เอ ที่หนึ่งอยู่ไหน โอ้โห เฮ้ย หลบ หลบซ้าย หลบขวา เต็มแล้ว เต็มรอ เต็มสูบ โอ้โห คว่ำเลย ไอ้คุณตำรวจหวัดดี
Uh-uh, uh-uh, gonna take more than this to stop me.
ไกลแน่ๆ ลบ โอเค หลบได้ เมื่อกี้หลบไม่ได้ เฮ้ย รถแรงกว่าถอยไป อืม อืม เลี้ยวขวาดีกว่า ไปทางขวา เอ้า อยู่นี่เหรอ นี่ไง ชนเลย ชนเลย ไม่ได้ที่หนึ่งก็ขอเบ็ดให้ได้แล้วกันก็พอ
One wrong turn and you're done for.
ไปเลยจ้า อุ้ย สองร้อยเก้าสิบเก้าละ คือ คือเต็มแล้วอะ เต็มที่แล้วอะ สองร้อยเก้าสิบเก้า มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว มากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนี่ย อืม สู้เขาหน่อย สู้เขาหน่อย ไอ้หนู สู้เขา สู้เขา เฮ้ย อย่าดิฟ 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 ขอร้อง ไปเลย อือ โอ้โห ที่สองก็ดี ก็ดี ก็ดี โอเคอยู่ อย่างน้อยก็ชนะฮะ ชนะคนเบ็ด ผมไปเบ็ด เบ็ดใครวะ ฮาโล ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย ฮีสี่ ฮีสามครึ่ง ไม่ใช่ฮีสี่ ฮีสามครึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่านะฮะ ไป safe house อยู่ไหน อ๋อ ต้อง ต้องไปทางนี้ ไปแล้ว โอ้โห ข้างหน้าเลย อย่าไปกลัวเดี๋ยวโด ตำรวจก็แค่ตำรวจอะ อย่าไปกลัว แล้วมาทำไมเนี่ยตรงนี้ โอ้ เข้าไอ้นี่พอดีเลย เอา เอาออกไม่ได้ เจอปะ ไม่เจอ ไม่เจอหรอก ไม่เจอหรอก เดี๋ยว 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 มีตำรวจมา แอบ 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 นี่ โอ้โห มีสองคันด้วย เกมนี้บอกตามตรงนะฮะ ไอ้รถตำรวจเนี่ย สปอนน่าเกลียดมากดู มันไปทางไหนได้บ้างเรา ให้มันหนีไปก่อน ให้มันวิ่งไปก่อน โอเค Spawn น่าเกลียดมาก บอกเลย spawn แบบว่าไม่ให้เราหนีไปไหนเลย ดูดูดูมันมาอีกแล้ว ไปทางนี้เลยละกันนี่ลัดเลาะลัดเลาะป่าละเมาะ เอื้อ ลงน้ำ โอเค มันเจอผมแล้วแหละ ไม่เจอ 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 โอเคอยู่ นึกว่ามันจะเจอผมแน่ บอกแล้วเกมนี้ตำรวจไม่น่าเกลียด safe house อยู่ด้านขวานะครับ ชอบอะ เอาเป็นว่าผมคิดใหม่นะฮะ ว่าจะไม่เข้าแล้วกัน ขออยู่ข้างนอกนี่แหละ แต่ว่า ตำรวจมันจะมาเนี่ย <laughs> โคตรเยอะเลย โอเค ก็จบคลิปตรงนี้ดีกว่า ภาพสวยๆนะฮะ สำหรับตอนกลางคืน นี่ ไฟ Neon โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบให้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้กับผมก็ ลองคอมเมนต์มานะครับ โอเค ลากันไปก่อนเนอะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ